เจอจากนารายณ์88ปุ้ยไปแล้วสองรวบรวมทีมงานจะหนีได้ไม่ได้จะหนีออกหรือไม่ออกคนต่างคนต่างคนต่างใจต่างคนต่างหมดต่างคนต่างวิ่งสู้กันนี้ลงมาได้ลงมา
สุมารีลองน้ำแดงผายบอดผายพี่จากตารายจากตารายเอาไว้กรกฎกรกฎเพชรหยดแดงพันแดงผายพี่กันมาตามทันหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นลักษณะนี้ล่องน้ำแดงเลยดีไม่ธรรมดาจากนารายณ์88เอาละเว้ยเที่ยวแรกชิงถ้วยพระราชทานกรกฎกรกฎพันแสงจะหนีออกไม่ออกดูด้วยสายตาปุ้ยตกที่นั่งลำบากปุ้ยเป่าเปียงตกที่นั่งลำบากจากนารายณ์88ไล่กี่คอตามทันไม่ทัน
ทันไม่ทันใส่กันเต็มที่เต็มร้อยเต็มล้านบาทละไทยไปเบื้องหน้าหลังศาลพระเจ้าเสือหน้าวัดธรรมทองดูสิว่าเรือดีล่องหนาน้ำมันล่องหนาน้ำมันกรกฎเพชรพันแสงหนีออกมาก่อนดูสิว่าจากอะไรจากอะไร88จากอะไร88ปุ้ยบองเปียกปุ้ยบองเปียกแสงได้หรือไม่ได้
100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายไหนขณะนี้เอาละไว้ดูสิว่าในน้ำจากนารายณ์88ไล่เบียดขึ้นมาจากนารายณ์ไล่แปดขึ้นมาไล่เบียดกูจะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่ว่าแล้วไม่ทันเสียแล้วกรกฎ เพชรพันแสงให้ควายหนีเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
เรือชิงชนะเลิศพายเสียงสมศักดิ์ศรีขอเสียงปรบมือดังๆครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับ โอ้โห สู้กันแบบแหลกเลยครับ แหลกเลยครับ
จบไปหนึ่งเที่ยวครับก็
กุมพีไปรับเชิญครับ
เป็นดารารับเชิญครับ
แล้วขยะแปะเปื้อนติดตามไปได้นะพ่อตะนอขวัญใส่งามออก
มาแล้ว
กระจุยกระจายกระเจียวกระจายต่างคนต่างพายถ้าเกิดใครอยากดูเรือไปโน่นนครนายกถ้าจะดูไอ้น้องลุนไอ้น้องตะหรือผู้ใหญ่เทพต้องไปที่สายงามพอไอ้น้องลุนไอ้น้องตะไปพากรถอีโก้งพ่อมันไปพากเรือยาวไอ้น้องเอิร์ธนำทีมมีท็อปลูกพ่อไอ้คู่นี้เอาด้วยถ้ามองตามสายตาท็อปเอ้ยมันไม่ยอมนี่หว่าลูกน้องสจโดงพายหนีแล้วเว้ย
เอาละเว้ยลักษณะนี้อันตรายแน่นอนทีมงานไม่ธรรมดานั่นก็คือจากนารายณ์88ปุ้ยเป่าเปียกไล่กอดคอมาไล่กอดคอมาตามนั้นไม่ทันระยะนี้เริ่มอันตรายหนีออกไม่ออกนั่นก็คือกรกฎนาวาเพชรพันแสงหนีออกไม่ออก
ว่าแล้วจากนารายยังไม่ลดละความพยายามเรือดีของท่านสจวิจักรพงษ์ไม้กบเลยพายปุ้ยบางเปียกปุ้ยบางเปียกบอลไม่หมดเอาละไว้ดูสิว่าระยะสุดท้ายตีพันแสงคอนแล้วหนีพ้นหรือไม่พ
พ้น้ไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นจะรอดเก๋าสะพานมา160
น
เมตรสุดท้ายเอาเลยดูด้วยเลยนะจากนารายจากนารายณ์88ไม่ยอมจากนารายณ์88ไม่ยอมได้ข้อไล่เบียดได้ข้อไล่เบียดไล่เบียดขึ้นมาดูด้วยกรกฎกรกฎพันแสงกรกฎพันแสงดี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 จากนารายณ์พี่จากนารายณ์พี่จากนารายณ์พี่เข้าเส้นชัย
กรรมการ ตัดสิน เรือที่ชนะ ล่องน้ำ น้ำแดง กรกฏนาวาเพชรพันแสงกรกฏนาวาเพชรพันแสงเป็นแชมป์ และได้ของถ้วยพระราชทานในปีนี้ครับพี่น้อง
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระ
ช่องน้องใหม่มา ขอกำลังใจ จะทำให้ดีที่สุด ฝากช่วยกดแชร์ โอ้คนเคยพายเรือให้มองและมาชม สนุกและมีเฮ ขอกำลังใจ ช่องนี้มีเรื่องราว ชวนให้